สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมอเตอร์ปั๊มน้ำมิตซูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีวัดนะคะ ช่างทองวัดแบบนี้นะ เรามาวัดก่อนที่เราจะซ่อมนะคะ วัดแบบนี้คือเขาช็อตลงกาวนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ดูตามมือเลยนะคะ ใช้วัดด้วยมิเตอร์เข็มหรือมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะคะ มอเตอร์ตัวนี้ช็อตลงกาวแล้วเรียบร้อยค่ะ ได้พันใหม่ได้ดูรอบได้ดูเบอร์แน่นอนนะคะ อยากรู้ว่าใช้ลวดเบอร์อะไร พันรอบเดิมไหมหรือพันรอบใหม่ก็รอติดตามคลิปต่อไปได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้คลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ ใครที่อยากรู้นะคะว่ามอเตอร์ตัวเองช็อตไหมวะ มอเตอร์ทำไมถึงร้อนจัด มอเตอร์ตัวนี้สาเหตุคือร้อนมากนะคะ แล้วเนี่ยพอมาถึงช่างทองก็แกะกล่องเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะรื้อก็ต้องวัดแบบนี้ก่อนนะคะ นี่คือวิธีวัดนะ เดี๋ยวจะให้ช่างทองช่วยอธิบายด้วยนะ บางคนอาจจะอยากได้ยินเสียงช่างทองหรือเปล่า นะคะอ่ะค่ะ
ครับก็มอเตอร์ปกติเขาจะ เขาจะวัดลงกราวไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ จะตั้งไปค่าโอห์ม
เสียงดังเลยค่ะ
ย่านไหนมันก็ขึ้นนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขาช็อตลงกราวแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอันที่ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็คือเขาช็อตลงกราวแล้วนะครับ
โอเคใช้ต่อไม่ได้นะคะ ถ้าเราวัดแล้วมิเตอร์เข็มเขาขึ้นแบบนี้ให้ถอดดูขดลวดเลย เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะ เป็นการพันมอเตอร์ตัวนี้ได้พันใหม่แน่นอนนะคะ คลิปนี้มาแบบสั้นๆนะคะ ฝากแชร์คลิปด้วย ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าคลิปเป็นประโยชน์นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ ทุกบุคคลท่านอื่นๆนะคะ ที่สนใจงานซ่อมนะคะ ที่อยากลองซ่อมดูก็สามารถกดติดตามช่องเมียช่างไว้ได้เลยนะคะ โอเคช่างทองกำลังจะรื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปจ้า